My money move. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop.
สวัสดีค่ะ ครูพิมลี่เองนะคะ ตอนนี้ทาง The Inner Studio เปิดสอนคอร์สออนไลน์เพลง MONEY ของสาว LISA BLACKPINK แล้วนะคะ โดยครูพิมพ์เนี่ยเป็นคนสอนเองเลยนะคะ สอนตั้งแต่แรกนะคะ ยันจบฮุกที่หนึ่งเลยนะคะ
Self check, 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 check the money making bank account number.
อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพิมจะเต้นให้ดูก่อนนะว่าเราจะเต้นอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยดีกว่า
My money move. It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's that shit that's never
พิมอยากจะให้นักเรียนทุกคนลองฟังเพลงดูดีๆนะคะ เพลงเนี้ยเขาจะมีบีทที่เป็นตุงตุงทั้งเพลงเลย และช่วงที่เป็นตุงตุงเนี่ยเขามักจะมีท่านะคะ มีท่าที่เหมือนชี้ว่าเป็นท่าที่ต้องเป็นจังหวะตุงตุงอย่างเช่นท่านี้ตุงตุงนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์เต้น เราทุกคนเต้นแล้วลองฟังดูว่าท่านี้ที่เราเต้นเนี่ยจังหวะเพลงมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมหาท่าที่เป็นแบบนี้กันในเพลงนี้นะคะ เยอะมาก
And the weekend, I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself.
แล้ว เวลาเรา accent ท่าเนี่ย เวลาใส่น้ำหนักลงไปเนี่ย ท่านี้เราก็ใส่น้ำหนักแรงๆตาม beat เพลงเลย เพลงมันตุงตุงใช่ไหมเราก็ตุงตุงลงไปนะ มันจะได้ดูสะใจมากขึ้นนะคะ เพราะเพลงเขา beat หนักมากเลย ตุงตุงเราจะเต้นแค่เอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
Number. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a hundred bands.
การทุบโต๊ะมาอีกแล้วนะคะ เรามีโต๊ะอยู่ตรงนี้ คราวนี้เปลี่ยนเป็นนิ้วชี้นะคะ ทุบตุ้งตุ้งอ่ะคราวนี้โต๊ะเปลี่ยนจากราบๆเป็นเอียงซ้ายอย่างนี้นะคะอ่ะทุบนะ ทุบหนึ่งอ่ะโต๊ะเอียงขวา ทุบสอง
Check, check the money making bank account number. That's that shit
มือข้างขวาทุบมือข้างซ้ายสามแล้ววนสี่วนยังไงนะคะกำมือทั้งสองข้าง เน้นมือข้างขวาเป็นหลัก วนมาข้างหน้า มือซ้ายจะอยู่ข้างหลัง opposite กันชึบเหมือนใช้มือขับจักรยานหนึ่งสองสาม
It on myself.
สี่
Check, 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 check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a hundred
การเคลื่อนที่คอนะคะ นี่เป็นเทคนิคนะ วิธีง่ายๆนะคะ คนส่วนใหญ่จะทำได้เฉพาะแบบอย่างเงี้ยเงี้ย แต่แกดู อันนี้ท่านี้ทุกคนทำได้ แต่ท่านี้จะแบบจะนิดนึงแบบมันเอียงอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนลองยกมือซ้ายของตัวเองขึ้นมาค่ะ ยกมือซ้าย ฮึบ ให้มีช่องว่างระหว่างหูนะคะ กับตรงนี้นะคะ แขนของเรานะ แล้วแอบฟัง เหมือนเวลาเราแอบฟังคนห้องข้างๆแล้วเขาคุยอะไรกันนะคะ เอาหูไปแนบกำแพงนี้นะคะ เอาหูเราไปฟัง เห็นไหมได้ยัง อ่ะ กลับมา ไปฟังรอบนึงหนึ่งสองสามฟัง ออกมา ฟัง ออกมา ฟัง ออกมา ถ้าใครเอาหน้าผากฟังได้ไหม ไม่ได้ ใครเอาแก้มฟังได้ไหม ไม่ได้ ไม่ฟัง ไม่ได้ ใช้หูฟัง หู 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 เอามือลง หู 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 ให้จำความรู้สึกตอนที่เราเอาหูเราแนบกำแพงให้ได้นะคะ ฝึกไปเรื่อยๆท่อนนี้นะ ไม่ยากนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ตุ้ง ตุ้ง
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy, yeah.
อ่ะวิธีการแท็กอกแบบว่าไม่ให้เหมือนเวลาเราเต้นเต้นเพลงแบบว่าลูกทุ่งเลยนะเวลาเราแท็กอกอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหัวไหล่ด้วยถูกไหมอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมคะเพลงนี้ห้ามใช้หัวไหล่หายใจเข้าลึกๆนะฟังดีๆห้ามใช้หัวไหล่ให้เราเน้นการหายใจเข้าหายใจเข้าอกมันจะขึ้นเห็นไหมคะหัวไหล่ไปไหมไม่ไปถ้าหัวไหล่ไปมันจะเป็นอย่างนี้ใครเป็นบ้างชิคเก้นแดนซ์นะหยุดไว้นะบอกหัวไหล่ตัวเองหยุดไว้ลูกหายใจเข้าอย่างเดียวอกไปอย่างเดียวหนึ่งสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเจ็ดแปด
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money.
นะเราใช้มือนี้นะคะลากต่อเลยหนึ่งสองสามสี่เลื้อยต่อห้าหกเจ็ดแปดพยายามเอามือเนี่ยแตะตัวเองเอาออกหนึ่งสองสามสี่แล้วแตะตัวเองห้าหกเจ็ดแปดจะแตะยังไงก็ได้แตะผ่านหน้าแตะผ่านตัวลูบขึ้นลูบลงได้หมดไม่ฟิกนะคะเอามือออกก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคเนาะ
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
ท่อนนี้คือเร็วมาก <laughs> นะคะต้องเร็วแบบนี้แหละค่ะ
Everyone silent.
เพราะฉะนั้นเวลาฝึกให้เร็วเนี่ยเราก็แค่เกร็งกล้ามเนื้อนะคะการเกร็งกล้ามเนื้อทำให้เราเหมือนกับว่าทำให้ท่ามันกระชับอ่ะปกติเวลาครูพิมพ์ทำเนี่ยทำอย่างนี้ใช่ไหมเท่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเข้าเพลงสังเกตดูเมื่อกี้ครูพิมพ์ทำกล้ามเนื้อกระชับมากฝืบปะฝืบปะถูกไหมพอเพลงเร็วขึ้นแต่ทุกอย่างยังกระชับอยู่เราจะไม่เร็วแบบ อย่างนี้นะดูไม่รู้เรื่องนะ ยกมือแล้วเกร็ง ยกมือแล้วเกร็ง
That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a
ตอนนี้ทาง The Inner Studio เปิดสอนคอร์สออนไลน์เพลง Money ของสาว LISA BLACKPINK แล้วนะคะ โดยครูพิมพ์เนี่ยเป็นคนสอนเองเลยนะคะ สอนตั้งแต่แรกนะคะ ยันจบฮุกที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครอยากเรียนสนใจนะคะ มาเรียนกันได้นะคะที่ theinner dot studio ค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะ เอ้ย
My money move. It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. Yikes. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean. Me when it's a green, when it's a green, that mean go. Give me what the hell I want.